หนีออกจากห้องไป เพื่อนนั้นออกไปไม่ทันไร ไม่รู้ว่าเสียงอะไรละ ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก จักจิ้มก็คือจิ้งจก ส่วนต๊กโตก็คือตุ๊กแก โตมาจนแก่ เพิ่งรู้ตุ๊กแกน่ะคือต๊กโต จักจิ้มก็คือจิ้งจก ส่วน โตมาจนแก่ เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือต๊กโต ขอบคุณทุกคนมากที่มางานบ้านใต้นะครับผมวันนี้ จะมีความสุขกันเด้อมื้อนี้เด้อ เรียกกันมาเด้อ เต้นหน้าฮ้านเด้อมื้อนี้ อย่ามา จู่ๆ มันก็หันมายิ้ม ก็บอกว่ามีจักจิ้มกับต๊กโตอยู่ในห้องนอน อย่าตีกัน อย่าตีกันเด้อมื้อนี้ ว่าที่อยู่ในห้องนอนนะ มันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้ ให้รีบเดินหนีออกจาก อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เฮ้ย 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 เพื่อนมันออกไปไม่ทันไร ไม่รู้ว่าเสียงอะไร ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก แดนเซอร์เต้นม่วนๆ มื้อนี้ เฮ้ย มื้อนี้ไปเยอะ ไปเยอะ เหนื่อยแล้ว